ขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมาละยามาระยองแล้วขึ้นล่องระหว่างละนองและยะลา ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อยรถย่า กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาหิ้วหวีไปเอ้าหิ้วหวีมา เช้าฟาดผัดฟักฟาดฟัดฝักเย็นฟาดฝักขาวจำเขียวความขาวชามขาวความค่ำจำเขียวความขาวชามขาวความค่ำไก่หมูหมึกกุ้งอุ่นหนุนอุ่นตุนตุนต้มนึ่งตุ่มกุ้งอุ่นตุ่มกุ้งกุ้งตุ่มปลาเก๋า สู้ซ่าไปฉะเชิงเซามาเสาชิงช้าหมาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันทหารแบกปูน ทหารแบกปูนเบิกปูนโบกตุกโบก ทหารแบกปืนเบิกปูนโบกตึกก่อนไปโบกตึกต้องแบกปืนไปโบกปูนเบิกปูน กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันทหารแบกปูนเบิกปูนโบกตึกกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน เขาว่าคนน่ารักก็มักจะใจดี โอปป้าวันนี้ ข่าวเต้นมาก ไม่บอกแล้วก็นอกจากไม่บอกแล้วยัง บอกสถานที่ไม่ได้ด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปซ้อมที่ระเบียงด้วยนะครับ เหนื่อยตามไปเสียเวลานะเดี๋ยวไม่เจอมันไม่เจอแน่นอนไม่ได้จะปิดบังอะไรฮะกลัวไปแล้วเหนื่อยกันอันนี้เป็นห่วง นะครับผมก็เนี่ยขออนุญาตไม่บอกดีกว่านะครับผม